สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะ นำเรื่อง การแก้ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะพร้อมกันยังคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่1กันนะคะ ตัวอย่างที่1บอกว่าถ้าครึ่งหนึ่งของจำนวน1เป็น3เท่าของอีกจำนวน1และ4เท่าของผลต่างของ2จำนวนนั้นเป็น50จงหาจำนวนทั้ง2จำนวนนั้นนะคะ การทำโจทย์ปัญหาสมการไม่ว่าจะเป็นสมการประเภทไหนก็ตาม สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือต้องอ่านโจทย์ให้จบ1รอบ แล้วลองดูว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร เราจะเห็นว่าขณะนี้ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเราต้องการหาจำนวนทั้ง2จำนวนนั้นนะคะคำว่าจำนวนทั้ง2จำนวนนั้นจะทำให้เรารู้ว่า สมการนี้ก็จะเป็นสมการที่มีตัวแปรอย่างน้อย2ตัว สิ่งที่โจทย์ถามตรงนี้เราก็จะสมมุติให้เป็นตัวแปรนะคะ เราก็จะให้จำนวนแรก เป็นตัวแปรตัวหนึ่งเป็น x แล้วกันนะคะ จำนวนแรกเป็น x แล้ว เพราะฉะนั้นจำนวนที่2มันก็คง เป็นตัวอื่นไม่ได้ละ ต้องเป็น y นะคะ พอเราได้ตัวแปรมาแล้ว เราก็กลับไปอ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งเพื่อหาความสัมพันธ์ของตัวแปรทั้ง2ตัวนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีตัวแปร2ตัว อย่างน้อยๆเราจะแก้สมการเพื่อหาตัวแปรหาค่าของตัวแปรได้เนี่ยเราจะต้องสร้างสมการขึ้นมา2สมการนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ให้ได้2ความสัมพันธ์ เราก็กลับไปดูที่โจทย์ โจทย์บอกว่าอะไรบ้าง โจทย์บอกว่า ถ้าครึ่งหนึ่งของจำนวนหนึ่งเป็น3เท่าของอีกจำนวนหนึ่งตรงนี้เป็นความสัมพันธ์แน่นอนนะคะเขาบอกว่าถ้าครึ่งหนึ่งของจำนวนหนึ่งเป็น3เท่าของอีกจำนวนหนึ่ง เราจะเอาประโยคนี้มานะคะบอกว่าถ้า ครึ่งหนึ่ง ของจำนวนหนึ่ง เป็น3เท่า ของ อีกจำนวนหนึ่ง อันนี้จะเขียนเป็นสมการ ได้ดังนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งคำว่าครึ่งหนึ่งก็คือเศษ1ส่วน2ของจำนวนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเลือกมา1จำนวนสมมติว่าตอนนี้ครูเลือก x มาของก็คือการคูณนะคะครึ่งหนึ่งของจำนวนหนึ่ง เป็นคำว่าเป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับ3เท่าของอีกจำนวนหนึ่ง3เท่าก็คือ3ของอีกจำนวนในเมื่อจำนวนแรกมาแล้วจำนวนที่2ก็ต้องเป็น y เราจะเห็นว่าหน้าตาสมการก็คือเศษ1ส่วน2 x เท่ากับ 3y ถ้าเราอยากให้ลักษณะสมการมันดูหน้าตาสบายสบายขึ้นนะคะเราก็ เอา2ตัวนี้มาขวามือซะเราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า x เท่ากับ 3y คูณ2หรือ x เท่ากับ 6y อันนี้ก็จะเป็นสมการที่1นะคะคราวนี้เราได้สมการแรกมาแล้วเราจะแก้ระบบสมการได้เราต้องมีอย่างน้อย2สมการเราก็มาดูความสัมพันธ์ต่อไป ในโจทย์บอกว่าอะไรในโจทย์บอกว่า4เท่าของผลต่างของ2จำนวนนั้นเป็น50เราก็จะเอาประโยคนี้มานะคะเขาบอกว่า4เท่าของผลต่าง ของ2จำนวน เป็น50เราก็เอาประโยคนี้มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ4เท่า4เท่าของผลต่าง แสดงว่าเราต้องหาผลต่างระหว่าง2จำนวนนี้ละคำว่าผลต่างก็คือเอา2จำนวนนี้มาลบกันนะคะ ก็จะเป็น x ลบ y 4เท่าของผลต่าง มีค่าเท่ากับหรือเป็นเนี่ยก็คือเท่ากับ50เราก็จัดรูปสมการ ก็จะเป็น 4x เอา4คูณเข้าไปนะคะก็เป็นลบ 4y เท่ากับ50ตัวนี้ก็จะเป็นสมการที่2เสร็จแล้วเราก็มาดู สมการที่1กับสมการที่2นะคะสมการที่1คือ x เท่ากับ 6y สมการที่2คือ 4x ลบ 4y เท่ากับ50การแก้ระบบสมการสามารถทำได้หลายวิธีเพราะฉะนั้นอย่างดูลักษณะ2สมการนี้ เราเห็นความสัมพันธ์แล้วว่า x มีค่าเท่ากับ 6y นักเรียนจะ สามารถเอา 6y เนี่ยไปแทนค่า x ในสมการที่2ได้เลยนะคะ เราจะแทน ค่า x ในสมการที่2เนี่ยด้วย 6y ถามว่าทำไมเรามาแทนด้วย 6y ก็เพื่อให้ สมการที่2เนี่ยเหลือเพียง1ตัวแปรเท่านั้นนะคะ แทนลงไปก็เป็น4คูณ 6y ลบ 4y มีค่าเท่ากับ50 4คูณ 6y ก็เป็น 24y ลบ 4y เท่ากับ50 24ลบ4ก็คือ 20y เท่ากับ50หาค่า y y ก็จะมีค่าเท่ากับ50ส่วน20หรือเท่ากับ5ส่วน2พอเราได้ค่า y แล้ว ได้ค่า y มาแล้ว1ค่าเราจะหาค่า x นะคะ เราก็สามารถเอาค่า y ตัวนี้กลับไปแทนในสมการที่1หรือสมการที่2ได้แต่ในขณะนี้ถ้าเรามองแล้วเราจะได้ค่า x แบบง่ายๆก็คือเอา5ส่วน2เนี่ยไปแทนในสมการที่1นะคะ นั่นคือ x จะมีค่าเท่ากับ 6y เพราะนั้นก็เป็น6คูณ5ส่วน2หรือเท่ากับตรงนี้ตัดได้ถูกไหมคะก็คือเท่ากับ15เราก็จะได้คำตอบของ x และ y แล้วเวลาเราตอบนะคะ เวลาเราตอบ ครูขอตอบตรงนี้นะคะ คำตอบ ของระบบสมการ เราจะตอบในรูปของคู่อันดับเสมอนะคะก็คือ x มีค่าเท่ากับ15 y มีค่าเท่ากับ5ส่วน2จริงๆแล้วไอ้เจ้า5ส่วน2นี้ถ้าเราไม่อยากเขียนเป็นเศษส่วนเราก็สามารถเขียนเป็น 2.5 ก็ได้นะคะ เราจะตอบในรูปของคู่อันดับ x มาก่อน x คือ15 y คือ 2.5 แล้วเราก็ตอบได้เลย อันนี้ก็จะเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือเรียบร้อยและการแก้โจทย์ปัญหาระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร อันนี้เป็นตัวอย่างที่1นะคะเป็นไงคะหลังจากที่เราดูตัวอย่างที่1ไปแล้วนะคะคราวนี้เราลองมาดูลักษณะโจทย์อีกรูปแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมตัวอย่างบอกว่าถ้าผลบวกของขนาดของมุมภายใน2มุมของรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งเนี่ยเป็น137องศา และผลต่างของมุม2มุมเนี้ยเป็น73องศา สิ่งที่โจทย์ให้หาก็คือให้หาขนาดของมุมภายในทั้ง3มุมของสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ อย่างน้อย เราจะทำโจทย์ข้อนี้เราต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนิดนึงว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมใดๆก็ตามมุมภายในรวมกันแล้วมันจะมีค่าเท่ากับ180องศานะคะ คราวนี้เราลองมาดูกันว่า เราจะแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ได้อย่างไร โจทย์ต้องการหาขนาดของมุมภายในทั้ง3มุมแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดตัวแปรขึ้นมาทั้ง3ตัวได้นะคะเราก็จะกำหนดแค่2ตัวพอเพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูที่โจทย์โจทย์จะบอกความสัมพันธ์ระหว่างมุม2มุมนะคะ เราก็จะให้ มุมภายในมุมแรก เป็นตัวแปร1ตัวนะคะตัวอย่างแรกเรา x กับ y ไปแล้วตัวอย่างนี้เราลองเป็น a กับ b ดูบ้างเป็น a นะคะ มุมภายใน มุมที่2ก็จะเป็น b แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น b นักเรียนระวังนิดนึงนะคะเวลาเขียนตัว b มันจะคล้ายๆกับเลข6นะคะพยายามเขียนให้แตกต่างนิดนึง มุมภายในมุมแรกเป็น A มุมที่2เป็น B เราก็กลับไปดูที่โจทย์โจทย์บอกความสัมพันธ์ระหว่าง2มุมนี้ว่ายังไงบ้างประโยคแรกบอกว่าผลบวกของขนาดของมุมภายใน2มุมนี้เป็น137องศาผลบวกก็คือเอามุม2มุมนี้มาบวกกันนะคะ ประโยคแรกบอกว่า ผลบวกของ2มุมนี้ เป็น137องศา นะคะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราจะได้สมการ ก็คือ a บวกกับ b เนี่ยมีค่าเท่ากับ137อันนี้ก็จะเป็นสมการที่1ความสัมพันธ์ที่2บอกว่าอย่างไรความสัมพันธ์ที่2บอกว่าผลต่างของขนาดของมุม2มุมนี้ก็คือ73องศานะคะ ผลต่าง ของ2มุมนี้ เป็น73องศาเพราะฉะนั้นสมการที่ได้นะคะ ก็คือ a ลบ b จะมีค่าเท่ากับ73เป็นสมการที่2เราก็จะได้สมการ2สมการนะคะเราก็กลับไปที่วิธีการแก้ระบบสมการ a บวก b เท่ากับ137 a ลบ b เท่ากับ73เวลาเราแก้ระบบสมการก็คือจาก2สมการ2ตัวแปรยุบ2สมการนี้ให้เหลือเพียง1สมการและ1ตัวแปรโดยการเอาสมการที่1กับสมการที่2มาบวกกันหรือมาลบกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงื่อนไขก็คืออย่าลืมนะคะ มันจะบวกกันหรือลบกันแล้วทำให้เหลือเพียง1ตัวแปรได้หมายความว่าตัวแปรตัวนั้นต้องมีสัมประสิทธิ์เท่ากันนะคะซึ่งตอนนี้ถ้าเราพิจารณาจากสมการที่1และสมการที่2เราจะเห็นว่าทั้ง A และ B เนี่ยสัมประสิทธิ์เท่ากันแน่นอนนั่นหมายความว่าเราจะจับ1บวก2หรือ1ลบ2ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าขณะนี้เราต้องการที่จะให้ตัวแปรตัวไหนหายไปก่อนนะคะ อย่างสมมติว่าถ้าครูต้องการให้ b หายไปก่อนสมการที่1เป็นบวก b สมการที่2เป็นลบ b แสดงว่าต้องจับ2สมการนี้มาบวกกันนะคะ เราก็จะจับ สมการที่1บวกสมการที่2สมการที่1บวกสมการที่2ซ้ายมือของสมการคือ a บวก b กับ a ลบ b เราต้องจับ2พหุนามเนี้ยมาบวกกัน นะคะก็จะเป็น a บวก b บวกกับ a ลบ b มีค่าเท่ากับขวามือก็คือ137บวกกับ73นะคะ เสร็จแล้วเราถอดวงเล็บ a บวก b บวก a ลบ b ก็จะมีค่าเท่ากับ210เสร็จแล้ว a บวก b ก็คือ 2a ส่วนบวก b ลบ b มันก็จะหายไปนะคะ เหลือตัวแปรตัวเดียวก็คือ a 2a เท่ากับ210นั่นหมายความว่า a ก็จะมีค่าเท่ากับ210ส่วน2หรือเท่ากับ105นะคะพอเราได้ค่า a มาแล้ว จากค่า a ตัวนี้เราจะได้ค่า b ก็คือเอา a ที่ได้เนี่ยไปแทนในสมการที่1หรือสมการที่2เราก็จะนำค่า a เท่ากับ105เนี่ยนะคะไปแทนใน สมมติว่าตอนนี้ครูไปแทนในสมการที่ 1 ก็หมายความว่า 105 บวก b ก็จะมีค่าเท่ากับ 137 b ก็จะมีค่าเท่ากับ 137 ลบ 105 หรือเท่ากับ 32 นะคะ 32 นั่นหมายความว่าเราจะได้ค่า a และค่า b เรียบร้อยแล้ว ค่า a กับค่า b คืออะไร ค่า a กับค่า b ก็คือมุม 2 มุมของสามเหลี่ยมรูปนี้ แต่โจทย์ต้องการให้นักเรียนหาขนาดของมุมภายในทั้ง 3 มุม ซึ่งครูเกริ่นไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่าเราจะหามุมภายในทั้ง 3 มุมได้ ก็คือใช้ความรู้ว่า มุมภายใน 3 มุมของรูปสามเหลี่ยมรวมกันแล้วก็คือ 180 องศา เพราะฉะนั้นขณะนี้เรารู้ขนาดมุม 2 มุมและ หามุมที่ 3 ไม่ยากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น มุมที่ 3 ของรูปสามเหลี่ยม ก็จะมีค่าเท่ากับ 180 ลบด้วย 105 แล้วก็ลบด้วย 32 นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 43 องศานะคะ เพราะฉะนั้นเราสรุปอีกทีหนึ่ง สรุป ขนาดของมุม ภายใน 3 มุม ของรูปสามเหลี่ยม ก็จะเป็น 105 องศา 32 องศา และ 43 องศา ก็ตอบได้เลย นะคะ ก็จะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ คราวนี้เรามาดูโจทย์ในรูปแบบที่ 3 นะคะ ก็คือโจทย์บอกว่าติ๊กสะสมเหรียญชนิด 10 บาทและ 1 บาท รวมกันได้ 200 เหรียญนะคะ คิดเป็นเงินรวมกัน 920 บาท อยากทราบว่าติ๊กมีเหรียญแต่ละชนิดอย่างละกี่เหรียญ โจทย์ดูง่ายๆนะคะ ก็คือตอนนี้เราอ่านโจทย์จบแล้ว สิ่งที่โจทย์ถามคือถามว่า ติ๊กมีเหรียญแต่ละชนิดอย่างละกี่เหรียญ ก็คือถามจำนวนเหรียญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้จำนวนเหรียญตรงนี้เป็นตัวแปร ซึ่งจำนวนเหรียญจะมีอยู่ 2 เหรียญ ก็คือเหรียญ10 บาทกับเหรียญ1 บาทนะคะ เราก็ให้ จำนวนเหรียญ10 บาท เป็น ตัวแปรอะไรก็ได้นะคะเป็น x ก็ได้ แล้วก็จำนวนเหรียญ1 บาท เป็น y เสร็จแล้วเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่าง เหรียญ10 บาทกับเหรียญ1 บาทนะคะประโยคแรกบอกว่า สะสมเหรียญชนิด10 บาทและ1 บาทรวมกันได้200เหรียญแสดงว่าหมายความว่าถ้าเราเอาจำนวนเหรียญ10 บาทมารวมกับจำนวนเหรียญ1 บาทเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด200เหรียญนั่นหมายความว่าถ้าเราจับ x บวกกับ y ก็จะมีค่าเท่ากับ200เราก็จะได้1สมการแล้วนะคะ เราลองดูนะ จำนวนเหรียญ รวมกันเนี่ย200เหรียญ นั่นคือเราก็จะได้สมการ เป็น x บวก y เท่ากับ200นะคะอันนี้ก็จะเป็นสมการที่1เสร็จแล้ว พอเราได้ความสัมพันธ์ที่1แล้วคราวนี้เราลองมาดูความสัมพันธ์ที่2ความสัมพันธ์ที่2มาจากประโยคนี้บอกว่า แต่ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ย มันจะมีค่ารวมกันคือ920 บาททีนี้เวลาเราคิดเป็นเงินเราก็ต้องมาดูว่าถ้าเหรียญ10 บาท1เหรียญก็คือ10 บาทถูกไหมคะ ถ้าเหรียญ10 บาท2เหรียญก็คือ20 บาท เหรียญ10 บาท100เหรียญมันก็คือ 1,000 บาทถามว่าจำนวนเงินตรงนี้มาจากไหนก็คือเอาจำนวนเหรียญกับค่าของเงินก็คือ10 บาทมาคูณกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ว่าเหรียญ10 บาทมีอยู่ x เหรียญนะคะมีอยู่ x เหรียญ ถามว่าไอตัว x เหรียญนี้คิดเป็นเงินกี่บาทก็หมายความว่าต้องเอา x คูณกับ10ทำนองเดียวกันถ้าเป็นเหรียญบาท เหรียญบาท1 บาทเนี่ยนะคะ1เหรียญก็1 บาท2เหรียญก็2 บาท20เหรียญก็20 บาทเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเรามีจำนวนเหรียญ1 บาทอยู่ y เหรียญค่าของเงินก็คือ y บาทนะคะ คิดเป็นเงิน รวมกันคือ920 บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้สมการ ก็เป็น ถ้าเหรียญ10 บาทต้องเอา10คูณกับ x นะคะแต่เหรียญบาทเนี่ยมีกี่เหรียญก็เท่ากับจำนวนบาทเลยก็คือ 10x บวก y เท่ากับ920เป็นสมการที่2พอเราได้สมการ2สมการเรียบร้อยแล้วนะคะได้สมการ2สมการเรียบร้อยแล้ว เราก็มาพิจารณา2สมการนี้ว่าเราจะกำจัดตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งทิ้ง อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตัวอย่างที่แล้วนะคะว่าเวลาเราจะกำจัดตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งสัมประสิทธิ์ของตัวแปรตัวนั้นต้องเท่ากัน ทีนี้ถ้าเราลองมาพิจารณาสมการที่1กับสมการที่2เราจะพบว่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปรที่เท่ากันก็คือสัมประสิทธิ์ของตัวแปร y บวก y บวก y นะคะเพราะฉะนั้นถ้าบวก y บวก y ถ้าเราอยากให้ค่า y เนี่ยมันหายไปเราต้องเอา2สมการนี้มาลบกันแต่พอเรามาลบกันเพื่อให้มันง่ายขึ้นเราก็พิจารณาต่อนิดนึงว่าถ้าเราจับสมการที่1ลบสมการที่2เราจะเห็นว่า x กับ 10x x มันน้อยกว่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจับสมการที่1ลบสมการที่2ค่ามันจะติดลบแต่ถ้าเราสลับเอา2ลบ1 10x ลบ x จะได้ 9x ซึ่งค่าจะเป็นบวกมันก็น่าจะทำให้เราคิดอะไรที่ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นครูก็จะจับสมการที่2ลบสมการที่1นะคะเหมือนเดิมซ้ายลบซ้ายขวาลบขวาเพราะฉะนั้นซ้ายของสมการที่2ก็คือ 10x บวก y ลบด้วย x บวก y แล้วมีค่าเท่ากับ920ลบ200อันนี้คือขวาลบขวานะคะถอดวงเล็บออกมา 10x บวก y ลบระวังนะคะหน้าวงเล็บเป็นลบเอาลบกระจายเข้าไปก็จะเป็นลบ x แต่พอลบเจอบวกก็จะติดลบเป็นลบ y เท่ากับ920ลบ200ก็เหลือ720ทีนี้เราก็รวมพจน์นะคะตามวัตถุประสงค์ของเราบวก y ลบ y หายไปละเหลือ 10x ลบ x 10x ลบ x ก็จะได้ 9x จะมีค่าเท่ากับ720เสร็จแล้วหาค่า x x ก็จะเท่ากับ720หารด้วย9หรือเท่ากับ80ตอนนี้เราได้ค่า x แล้วนะคะเราจะหาค่า y เราก็จะนำค่า x เท่ากับ80เนี่ยไปแทนในสมการความสัมพันธ์ของเรา สมการที่1หรือสมการที่2ก็ได้แต่ว่าในข้อนี้ถ้าเราพิจารณาแล้วสมการที่1ง่ายกว่าแน่นอนนะคะเราก็จะไปแทนในสมการที่1หมายความว่าตรงไหนมี x เราก็จะเปลี่ยนเป็น80มันก็จะได้เป็น80บวก y เนี่ยมีค่าเท่ากับ200นะคะเพราะฉะนั้น y ก็จะมีค่าเท่ากับ200ลบ80ก็เท่ากับ120สรุปก็คือตอนนี้เราได้ทั้งค่า x และค่า y แล้วนะคะก็คือ x เป็น80 y เป็น120 x ก็คือจำนวนเหรียญ10 บาท y ก็คือจำนวนเหรียญ1 บาทเพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบคำถามได้แล้วติ๊กมีเหรียญ10 บาทจำนวน80 เหรียญนะคะและมีเหรียญ1 บาท จำนวน 120 เหรียญ แล้วก็สามารถ ได้คำตอบเรียบร้อยนะคะ เป็นไงบ้างคะ โจทย์ปัญหาระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร มันก็คือการแก้โจทย์ปัญหาลักษณะเดียวกันกับสมการที่ผ่านๆมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว อาสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว หรือ สมการในรูปแบบอื่นๆนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน แล้วดูว่าสิ่งที่โจทย์ถามคือประโยคไหนนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามเราก็จะให้ตัวนั้นเป็นตัวแปร อย่างในกรณีของระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร เราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมา2ตัวนะคะ เมื่อมันมีสมการ2ตัวแล้ว นักเรียนก็จะต้องสร้างสมการความสัมพันธ์ขึ้นมา2สมการ แล้วก็ใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแก้ระบบสมการเนี่ยมาแก้ ระบบสมการเพื่อหาคำตอบของ สมการนี้นะคะ เราก็จะได้คำตอบแล้ว หวังว่าคลิปนี้นะคะคงเป็นประโยชน์กับนักเรียนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะทำคลิปให้นักเรียนได้ ศึกษากันอีกในเรื่องอื่นๆอีกนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปของครูใน คลิปต่อๆไปด้วยใน SKP Channel นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ